ไก่ว่ามันดีกว่าเก่านี่ครับ ไก่ใส่โฟมล้างหน้าที่มามาล่าสุดนี่ สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุทุกคนนะครับ มาพบกับไก่แล้วครับ ก็ อัปเดต อัปเดตเพื่อนพี่น้องอัปเดตสั่งในสั่งห้าหมู่นี่ แล้วก็ขั้นตอนหนึ่งแล้วพี่น้องไก่ชิ้นแล้ว มันนี่ก็คือสิปูหอดปูแหละคุ้งเลยมัน ห้องนั้นก็แล้วแล้ว เลย หัวหน้าสั่งเงียบๆมันนี่ ไปใช้
ไปแล้วจะไปใจแล้วทุกใจโตนนะ
บ่
ไปแต่ลูกน้อง นายจ้างโตนแล้ว
โอ้
หาทีมงานใหม่แล้วก็จัก
แล้วหัวหน้าสั่งเขาต้นบ่
โตนโตแล้วหาทีมงานใหม่แล้ว
หัวหน้าไปใช่เลย
ต้นต้นงานเหรอ
พอมีนะ
เออลูกน้องเบิกเงินบ่เผื่อว่านี่
เกลียดพวกนี้
เครียดบ่ใหญ่บ่มาจ้อยมื้อนี้ ฮึ
นี่พี่อ้ายก็ยังไม่ได้ไป
อ๋อนี่เพิ่นเอาบ่อยากได้เองอันนี้น่ะ
อ๋อ
เพิ่นเอาบ่ปากเด้ไผบอกว่าให้เฮ้ย
เจออยู่
เชยอยู่ห้วยเขาเพิ่นให้ติ นั่งขาเอาคักแน่บ่ให้บ่ บ่ให้อยู่ไส บ่ห้องบ่บ่เอาดอกว่าบ่ให้เพิ่นเพิ่นผู้สิเอาว่ะ
แล้วคนว่าในนั้นคนว่าบ่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน
ผมเอาเนาะ
บ่ได้เดือดร้อน
เออ
แล้วปากมันมือรอดเนาะ
อืม
ใจเพิ่นกูอยากได้ก็ตาย เอาแต่ใส่หัวนะ
ใจคืออยู่บ่
โอ้ยใจคือเด้อ
โอ้ย
ตอนย่างเมื่อน่ะเจ้าเอาแล้วเพิ่นบ่เอาดอกว่าซั่น
ไปแม่ไปนำมันบ่ได้มาแล้วมื้อนี้นะ
เจ้าไปนำเด้อเจ้าบ่ได้เอาเจ้าให้แหละ
แต่งอ้อแต่งไพ่ก็แต่งเราได้
ด้านหลังพี่น้อย อืมเขาจะมา มันสมปูนใส่ <laughs> มันมาสมปูนใส่หมองกันล่างรถไก่ด้วยพี่น้อง นี่แหละมือนี่คือฉาบเพื่อนนี่ ทางไงแหละ เป็นเผยหางเรียบร้อยแล้ว หวังนี่เป็นหน้าต่างพี่น้องเอ้ย หน้าต่างเก่าแต่ไก่เอาออก มันลายโพดหน้าต่าง
หัวหน้าโตนงาน เขาเบิกเพื่อนบอกว่าเบิกเพื่อเพื่อน
โอ้ย
หายปั๊บใหญ่
ได้แล้วเมื่อไปเมื่อมันสิ
มาตอนตีเพิ่นอยากได้เงินหินผิดอยู่เมื่อวานเพิ่นว่าบ่เบิก
โอ้เปียเปียเปีย
เชยอยู่
มาแล้วว่าจ้ะ
ว้าย
ว้าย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 
นินทา นินทาเราเตะนำเตะนี่เห็นบ่
กำลังเลยสิให้พออันพอคำดีเอาแต่งคันไปนิมนต์เอาอยู่ มันมาไว้แท้
คันคันเราเตะเกี้ยนไปแล้ว
สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ผมมาส้มอยากกะลูกคารมมาทลายอยู่ในร้านวันนี้
โอ้โห
เอ้า
โอ้มาแปลก
มาใหม่เว้ย
ลุงเอาหูเบิดเลย
บ่ได้ ยินบ่ ที่เพิ่นน่ะนะ
ยัง
เพิ่นคิด
จอบผู้ทีมไม่ได้อันนี้นะ
เพิ่นคิดไว้มาได้ยังจะมามาเนี่ยคิดว่าสิเว้าได้เนาะ คิดคำว่า
ไม่นะว่า
คิดคำว่าไว้ได้จะว่ามา
ว่าว่าแล้ว
รู้มาจะมาใส่บางอย่างต้นยา
มาก็ใส่พวกใหญ่แล้วละ ย่านนั้นพออ้อยบอล ย่องดีน่ะ
คน
ขอบคุณครับ
นายรถมาขาย
มันหมกข้านเนี่ย
ข้าม
ตกลงแล้วแพงเลย
มันตอหม้อมันบ่ลุงอ้อย
หมก
ตอหม้อมันบ่
ลงได้
ลง มันแท่นมันน่ะบอลเขาแท่นมันน่ะ
หมกหมก
เออมันก็เทแท่นแล้วก็มันเทบ่ถือแล้วก็ทูดบ่นี่แข็งน่ะ มันสะบอกพูดมันตอกลงแล้ว
แล้วมีตอกยากเว้ย น่าเวลาเล็กมันกด มันเขียนกดมันก็เบิดแล้ว ปูนยังเบิดแล้ว
ตอกตะปูบ่เข้าพี่น้องเอ้ยสร้าง ปรากฏตำแหน่งทันทีเป็นกรรมกร
กรรมกรเหรอ
เป็นกรรมกรว่า
โอ้ยแพ้ร้านหมูมากนี่กาแฟเรือซองเดียวเกือบก็ได้กินพี่น้อง
เดี๋ยวไปซื้อมาให้ใหม่เดี๋ยวไปซื้อมาให้ใหม่
ก็หยอกพี่น้องมีอยู่
แต่กูจำมาเลยเด้อเดียว
ก็หยอกกันพี่น้องเอ้ย
เอาหยอกกันพี่น้องเอ้ย
โอ้มวน
ตอนนั้นตอนเจ้าบ่อยู่แห่งเขาเจ้าแห่งว่าลายคนนี้ว่าเจ้านะ
โอ้
ถ้าเบิ่งโลดในคลิปนะ
มันมาบ่เว้า
เออเฮ้ย
ที่ผ่านบ่ได้มีวันเดียว
มีที่จัวป่ะ
มีจัวมั่ง ถูกกันเนี่ย
แต่สร้างหน้าเผาจะใหม่แล้ว
แล้วแต่มาดอนช่อนไปแหละ
พออ้อยมันเผาแล้วเว้ย
โอ้ยตื่นมาจะจมว่าอยู่แต่แต่เช้าๆอย่าลืม
อืม
มาแต่บ่มาแต่บ่มาบ่เห็นอะไรมึงหัวกันแน่
จมไว้เลย
พูดที่น้องอยู่หัวตัวนั้นเนอะ
คิดไว้แล้วบ่ผม
อืมคิดไว้จน
อยู่อยู่หัวตัวนั้นเนอะเขาด้วย
มานี่กันพ่อสิบ่ว่าหยังบ่
เออ
<laughs> มาบ่พ่อเดี๋ยวมันคิดไว้แล้วแล้วสิเว้าหยังในคลิป
ไป
อ้าวแต่ทราบว่าไปคุณนานพักเด้
เอาบริบริลงไปนะครับบอกเขาบริให้ลงบอกว่า
ลงใส่
ลงว่าเขาไม่ได้ไปซุ่มบ่
ว่างกระเบื้องแล้วพี่น้องเอ้ย ปูของที่แรกมานี่ แดดอยู่ฮะอ้ายหักบ่ลมเนาะเออบ่ลมซะหักบ่ฮ้อนมันได้ว่ะ มันลม
ลมเนี่ย
อืม
เขาอยู่อยู่ทำไม แดดคือมาสองมือแรกโอ้ย
เออใส่เสื้อคล้ายๆกันเลยมื้อนี้ตุ้มเจ้าสองคน
ได้กันบ่
เออ
ถ้าเปรี้ยวแล้วอย่าลุงลือ ลุงเสือแค่ยากกับนุ่งน้ำ
อืม
เสือกันชันกับนุ่งน้ำเกินไปเห็นว่าก็ได้
ยัง
เห็นบ่
ใช่
เห็นบ่
ทีมยัง ทีมยัง
ทีม ทีมซ้าย
ทีมซ้าย
<laughs>
ทีมซ้าย
ใช่ค่ะ
ซ้าย <coughs> ซ้ายแน่นอนนะวะ บ่แม่นซ้ายเป็น ผิดพลาดเด้ เขาว่า
ใช่พี่ขาด
เขาว่าคนอีคนทัดข้างซ้ายเจ้าสู้เขาว่ะ
แม่นใช่บ่
เอ้ย
ของแม่งค่ะ ของไอ้ก็ลุงอ้อย
เฮ้ยบอกไอ้ลุงอ้อย อ้ายตัวเองน้ำเพื่อนนั่นแล้ว
บ่ได้น้องบ่ได้มีหยังได หักลูกหักเมียกันยังนี่
<laughs>
หักลูกหักเมียคนอื่น ลูกเมียตัวเองเอาไว้ซะก่อน
อีสายรักจริง ตะกี้เครียดเป็นยังไงตอนเขา
ไอ้เจ้าหน้าหมักผู้สาวตรงนี้นะ
เออ เออเขาดูมา
ตะกี้นะเครียดคือยังนี่
เอาเขียนจดหมายมาได้ยังวะ
หมู่ไปนำกันน่ะ
ตัวตัวเองมาอ่านหนังสือบ่เป็น
เออ
หมู่ไปนำกันน่ะ
จ้ะมึงเขียนมาหากูกูสิอ่านเป็นบ่วะ
<laughs>
หมู่ไปนำกันเขามีผู้แต่ผู้สาวบ่เลยแต่เฮาเฮาเครียดเพียงนี่ เด้อตักมือ กูสิลิ้นเนี่ยสะใจเลย ลิ้นลี ลิ้นในสะใจ ลิ้นไปลิ้นมาแบบพออีก เสียเวลาไปหลาย
เดี๋ยวไปขึ้นล้างเห็นปีกเจ้าของสีแดงๆนี่เตะเลย ก่อนไปเลยขาหัวไปเลย ไปเป็นบาอย่างนี้
เป็นได้พี่น้องหน้าไก่ หน้า ใสขึ้นบ่บ่พี่น้อง ไก่ว่ามันดีกว่าเก่าเดะครับ ไก่ใช้อั่น โฟมล้างหน้าที่มามาล่าสุดนี่ มันมีตุ่มมีตุ่มหนึ่งพี่น้อง อันนี้แผลแผลเก่าพี่น้องนี่บ่มี บ่ได้เป็นหยังเลยนี่มีแต่แผลเก่านี่ นี่มีหน่อยหนึ่งนี่ แต่รู้สึกว่าหน้าตัวเองสะอาดขึ้นนะพี่น้อง ขอบคุณพี่กุ้งนะครับ ขอบคุณพี่ พี่อะไรนะทางต่างประเทศ <laughs> ขอบคุณมากๆครับผมที่สวีเดนนะครับ ที่ ทำให้หน้าไก่ ดีขึ้นมาอีก โอ้วันนี้ลมแรงครับพี่ วันนี้ลมแห้งพี่น้องเอ้ย ลมพัดเวิงๆอยู่เนี่ย ขอบคุณขอบคุณนะครับ ทุกคนเลยครับ ที่ให้กำลังใจไก่แล้วก็ ที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปไก่ ไก่ขอให้ทุกท่านพบจะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยครับ และก็ ไก่ก็บ่มีหยังสิตอบแทนทุกท่านเนาะก็มีแต่วิดีโอและคลิปนี้แหละครับ ขอบคุณมากนะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ